ห้ามเสียงดังห้ามคุยเสียงดังห้าม
สองแปดรับทราบ เต็มเลย ตัวเยี่ยวอ่ะ
น้องเอกนั่งรอในรถ เอกเอกนั่งรอในรถนะ หรือยืนยืนรอตรงนี้ก็ได้
ขออนุญาตตรวจใบขับขี่นะครับ
อ๋อเขาไม่ได้เรียกผมครับ
อ๋อไม่ได้เรียกเหรอ
ครับพอดีเพื่อนผมโดนตรวจฉี่อยู่ข้างใน เพื่อนผมโดนตรวจฉี่อยู่ข้างใน เพราะว่ามันด่านแบบนี้มันไม่น่าจะตรวจฉี่ไง เป็นของสภ.โนนศิลา ดูครับคึกคืนเลย สนุกสนานเลย
ผมยืนอยู่ตรงนี้พี่ ได้ได้ครับ ได้เนาะได้ได้เนาะ
ครับด้านนอกได้ครับ
ครับครับก็ถ้าผมยืนตรงนี้ได้พี่ก็ไม่ต้องบอกผมไปด้านนอกเนาะ
ครับผม ตรงนี้ตรงด้านหน้าเนี่ยได้ครับด้านในไม่ได้ครับ
ตรงนี้ก็ได้พี่ผมยืนตรงนี้ก็ได้
ครับผมได้ครับผม
เป็นของสภ.โนนศิลาครับยิ่งกว่าตลาดนัดอีกนุ่น เป็นของสภ.โนนศิลาครับ
ต้องบอกกันดิว่าอะไรไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้บอกกันแล้วครับพี่
อันนี้ก็บอกกันนะพี่
บอกแล้ว
บอกนะ
ตอนนี้
บอกแล้วผมก็ไปเนาะ
โอ้ย พี่แจ็คพี่แจ็ค
ครับ
ตรงตรงนี้ไม่ได้ถ่ายนะครับพี่ด้านด้านนอกได้นะ
อ๋อไม่เป็นไรผมไม่ได้ถ่ายประชาชนผมถ่ายท่านผมถ่ายเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่
ครับ
แล้วเขาผมก็ไม่ได้เดินเข้าไปถ่ายข้างในด้วยครับผมถ่ายพวกท่านทำอะไรกันข้างนอกแค่นี้แหละ
ผมมาเนี่ยรถผมสีขาวแบบนี้
พี่วินัยไม่ต้องไม่ต้องเดินเข้าไปไม่ต้องเดินเข้าไปถ่ายถ่ายข้างนอกก็พอ
ครับ
สรุป
เออ
สรุปเขาแจ้งเหตุพี่ว่าพี่
ยิ่งกว่าตลาดนัดอีกครับ
แจ้งเหตุพี่ว่าเรียกเข้ามา
อืม
เขาเรียกผมมาผมก็เข้ามาน่ะมันผิดตรงไหนเราเรียกผมมาผมก็เข้ามาน่ะตัวน้อง
แต่เพียงก็นะ
เออ
ไม่ได้แจ้งเหตุเลยเลย
เออ
เหรอไม่บอกเลยว่าเรื่องอะไร
ไม่บอก
ก็ข้างในนั้นเป็นการเปรียบเทียบปรับนะครับ
ใช่ไหมล่ะ
ข้างในนั้น
ก็ไม่บอกผมตอนแรกผมจะไปรู้เรื่อง
จริงๆแล้วจริงๆแล้วรับใบสั่งก็ไปต่อได้เลยนะครับไม่ไม่จำเป็นต้องมาจ่ายตรงนี้ก็ได้นะครับ
ขณะขณะปฏิบัติหน้าที่นะ
นะ
ผมก็ให้ดูแล้ว
ขณะปฏิบัติหน้าที่แล้วก็กล้องบริ
ถ้าถ้าพี่ไม่สะดวกพี่ไปไปจ่ายที่อื่นก็ได้ครับที่ไหนก็ได้ทั่วประเทศไทยครับ
ปรับตอนนี้เนาะ เงินสดหรือสแกนครับผม
มีระเบียบภายในของท่านนะบอกว่าการปฏิบัติหน้าที่ต้องมีกล้อง body camera
ถึงไหนแล้วไม่รู้แล้ว
บริเวณนี้ไม่มีไม่รู้ว่าไม่
กล้องเรามีครับเราเรามีกล้องตัวนั้นตัวเดียวอยู่
ไม่มี
อ๋อกล้องตัวนี้ ไอ้กล้องตัวนี้หันไปไหนกล้องตัวนี้หันไปนี่
บริเวณปฏิบัติงานมีกล้องสองน้ำทั้งหมดครับผม
ไอ้ตัวนี้หันไปนี่
คุณไพโรจน์นะครับ
รู้ไหมว่ารถ
แกนาบุญแฟนเราข้างนะเจ็ดศูนย์นะครับเป็นรถขนส่งเนาะ
ไปกับที่ผมแกนะแกไม่มา
ยังไง
สองไป
ส่งที่ไหนพี่
ข้างในนี้มีบริการเปรียบเทียบปรับนะครับถ้าถ้าท่านใดสะดวกหรือพร้อมก็เข้าไปจ่ายได้เลยนะครับ ข้างหน้านี่ยิ่งกว่าตลาดนัดอีกครับ รถจอดเต็มเลยจนไม่มีที่จอดรถ
ขนส่ง
หัวโค้งตรงนี้มันเป็นทางโค้ง ถ้าเป็นของสภ.โนนศิลาทุกคนจะรู้นะครับว่าตรงนี้มันเป็นทางโค้ง
รถคันนี้มันเป็นยังไงครับ
ทางโค้งพอโค้งเข้ามาปุ๊บเรียกรถเข้ามาเต็มเลย
แล้วมันขอดูตรวจดูบัตร
ยิ่งกว่าตลาดนัดอีก
เอาตอนนี้ไม่ปฏิบัติหน้าที่แล้ว
ตอนตอนทนายบอสมีมีตอนทนายบอสมามีคนเดินเข้าไปข้างหลังเลยไหมมีคนมีคนตรวจฉี่ไหม
ผม ผมไม่ได้เขาน่าจะเป็นมีมีมีคนตรวจฉี่เขาก็เดินเข้าไปตรวจฉี่ไปตรวจตรวจที่นี่ที่ไหนไม่รู้พอดีผมยืนคุย ตรงนี้นี่อยู่ไงแต่ว่าต้องถามพี่วินัยพี่วินัยเขาเข้าไปไง
อ๋อ อืม
เออแต่ว่ารถเต็มพี่ก็ไม่โบกแล้วนี่
นี่ครับ
ทำงานแล้วเนี่ย
ยิ่งกว่าตลาดนัด เอาน่าจะเอาตำรวจทั้งโรงพักสภ.โนนศิลามาประจำจุดนี้นะครับ จริงๆแล้วการกวดขันวินัยจราจรเนี่ยนะครับเนี่ยใบสั่งก็อยู่กับมือ เมื่อพบผู้กระทำผิดออกใบสั่งให้เขาก็ได้นะครับ แต่ทำไมสภ.โนนศิลาต้องให้เดินไปที่ไอไอศูนย์ปฏิบัติการนั่นนะครับเพราะว่ามันมีที่เปรียบเทียบปรับ สามารถจ่ายเงินสดได้เลย ทั้งๆที่ใบสั่งก็อยู่กับมือทุกคนนะครับเนี่ยมีใบสั่งอยู่กับมือนะ แทนที่จะออกใบสั่งแล้วก็บอกแนะนำประชาชนไปว่าอ่าสะดวกจ่ายที่ไหนก็ได้หรือว่าไปสแกนจ่ายก็ได้หรือว่าไปธนาคารกรุงไทยก็ได้ไปไปรษณีย์ก็ได้น่าจะชี้แจงบอกประชาชนแต่นี่ไม่ครับนู่น เชิญเข้านู่นอย่างเดียวเลย ไม่รู้จะเชิญไปทำไม นะ แต่ใบสั่งมีทุกคนนะครับเนี่ยถือใบสั่งทุกคน อ่า ใบสั่งเจ้าหน้าที่พนักงานจราจรผมขอแจ้งให้ออกใบสั่งคันนี้หน่อย อย่าจับแต่ประชาชนครับ อย่าจับแต่ประชาชนนะครับมาจับคันนี้ด้วย อ่ะ นี่นะครับ
กยครับนี่กย
เป็นรถของสภ.โนนศิลาเอามาปฏิบัติหน้าที่
กยเนี่ยจับดูชาวบ้านครับดูรถไปมีหมดเลยครับดู เนี่ยกยเนี่ย
เห็นไหมครับอ่าแคปหน้าจอเลย
กันยาโน่น ขันวินัยจราจรเนี่ยรถจับชาวบ้าน
สิบเก้ากันยาหกเจ็ด อันนี้มันวันที่สี่ตุลานี่ทะเบียนรถ นะครับ นำรถที่ ไม่ต่อภาษี มาปฏิบัติหน้าที่ อ่าดูคันนี้ก่อน อ่าคันนี้หกแปดโอเค อายไหมครับ อายไหมครับ เอารถที่ไม่ต่อภาษีมาจับความผิดประชาชน ตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่ผู้รักษากฎหมาย แต่รถคันนี้ภาษีขาดตั้งแต่สิบเก้ากันยา นะครับ รถคันนี้มันคงไม่เหาะมาถ้าไม่มีใครขี่มามันคงไม่ได้เหาะมาหรอก แต่นี่คือเจ้าพนักงานจราจรใบสั่งอยู่กับมือ
สั่งอยู่กับมือนี่
ไม่มีใครกล้าจับรถตำรวจคันนั้น
ตำรวจตัวเองครับเก้ากันยาเนี่ยครับ
นะครับ แต่ประชาชนเรียกจอดยิ่งกว่าตลาดนัด ลานนี่แทบไม่พอจอดนู่นล้นไปถนนนู่นเห็นไหม ทำไมพวกท่านกล้าทำ ฮะ
อันไหน
ครับสารวัตร คันนี้ครับนี่นี่จอดอยู่นี่ครับ
อ่าไปดูเลยไปดูเลย
ถ้าเขาออกไปสั่งได้อยู่
ว่าเขาเรียกจับ
ครับผม อย่าจับแต่ประชาชนครับ ตำรวจก็อยู่ภายใต้กฎหมายเหมือนกันจริงๆแล้วตำรวจต้องปรับสามเท่าสี่เท่านะ สมมติถ้าประชาชนปรับหนึ่งพันตำรวจต้องสองพันสามพันนะ เพราะเป็นผู้ใช้บังคับใช้กฎหมายนะครับ จะต้องทำตัวให้เป็นเยี่ยงอย่างนะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้โหตัวเองภาษีขาดขี่มาปฏิบัติหน้าที่ไม่มีใครจับ แต่เวลาประชาชนนี่เดินเอารอบรถไม่เจออย่างหนึ่งก็เดินหาอีกอย่างหนึ่ง มันใช่ไหมครับ กวดขันวินัยจราจรอะไรมากวดขันอะไรตอนนี้ นี่มันสี่ห้าทุ่มแล้วครับ และพากันตั้งนี่มันเป็นทางโค้งเนี่ย เออ เห็นไหมครับสภ.โนนศิลา
ออกไปสั่งครับออกไปสั่งครับ
สภ.โนนศิลา
ทางออกไปสั่งครับ
จราจรเลย
ท่านสำเร็จแล้วครับท่านออกไปสั่งประชาชนได้ท่านออกไปสั่ง
เห็นไหมครับ เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะจับข้อหาจราจรนะครับเนี่ยส่วนใหญ่แล้วภาษีพรบทั้งนั้นแหละแต่รถตัวเอง รถตัวเองขาดตั้งแต่สิบเก้ากันยานี่วันที่สี่ตุลาแล้วเนี่ยยังขี่เอามาจับประชาชนคิดดูดิ ถนนสองเลนเวลากลางค่ำกลางคืนเห็นไหม เดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาตทำหนังสือร้องเรียนนายตำรวจท่านนี้
ร้องเรียนคนนี้แหละครับ
มาถ่ายรูปเอาถ่าย ถ่ายรูปเอาเดี๋ยวเอารูปไปร้องเรียนเอา ถ่ายรูปเอาก็ได้ไม่ต้องถามชื่อถ่ายรูปเอา ไม่มี body camera อย่ามาปฏิบัติหน้าที่นะครับ เพราะมันสื่อถึงความไม่โปร่งใสในการปฏิบัติหน้าที่ เมื่อกี้นึกว่าตลาดนัด โอ้ยตายแล้วประเทศไทย รถตำรวจ แต่พากันมาจับความผิดประชาชน รถตัวเองไม่จับ แต่ขี่มาได้ นะ แสดงว่าไม่เคยดูแล เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่เคยดูแลของของตัวเองแต่อยากแต่อยากดูแลประชาชน อยากจับประชาชนแต่ของตัวเองไม่เคยอยากจับ ไม่เคยตรวจสอบไม่เคยดูแลแต่ประชาชนนี่รถเรียกจอดเดินกันให้รอบรถเดินกันให้หากันให้เจอเออ รถตัวเองจอดอยู่โรงพักทุกวันแต่ไม่มีใครเจอความผิด โอ้ตายแล้วประเทศไทย
ใบปรับวินัยปกติแยกไหม
ฮะ
เขาบอกว่าปั๊มก็ได้ ใบปรับเป็นวินัย
ไหนล่ะปั๊มไหนล่ะ
เขาบอกว่าปั๊มแล้ว มันไม่ใช่ใบปรับวินัยต้องแนบคู่ใช่ไหมคะ
อ่ะมันมันมันต้องมี
มันจะมีใบหนึ่งแนบคู่กันมา
ใช่
เขาบอกว่าปั๊มแล้วเขาบอกถามหาก็ไม่มีใครตอบสักคน
เดี๋ยว
เนี่ยจะถามสารวัตร
เอ่อ
ขออนุญาตก็คือห้าทุ่ม
สารวัตรขอขอขออนุญาตสอบถาม เอ่อแล้วเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใบปรับวินัย
อ่าใบใบปรับพินัยอ่ะมันมันมันต้องมีแนบให้เขานะสารวัตร ไอ้ไอ้ที่บอกปั๊มนะคือวิธีการชำระค่าปรับมันมันไม่ใช่ใบแจ้งสิทธิ์ครับ
มีพรบ
ใบแจ้งสิทธิ์การปรับเป็นพินัยมันต้องแนบให้เขาครับ
อันนี้มันเป็นพรบนะครับ
เราแจกหมดแล้ว
ใบแจ้งสิทธิ์การปรับเป็นพินัยนะครับมันต้องให้เขาอันนี้อันนี้มันไม่ใช่ครับอันนี้มันคือวิธีการ
ครับผม
แนะนำให้ประชาชนไปจ่าย มันไม่ใช่ใบแจ้งสิทธิ์การปรับเป็นพินัยครับเมื่อกี้ใครบอกพี่ว่ามีการปั๊มให้แล้วใครเป็นคนบอกพี่
พี่
วิธี
ไหนอะ
โอ้
ชำระค่าปรับ
เนี่ยพี่คนนี้เลยครับ
ไม่ใช่นะครับ
แจ้งว่าตัวนี้เป็นพีซีแต่ละครับแบบพี่
ใช่อันนี้วิธีชำระค่าปรับแต่ในการที่พี่จะออกใบสั่งเขาน่ะมันต้องมีใบแจ้งสิทธิ์การปรับเป็นพินัยแนบให้เขา
เข้าใจครับ
เข้าใจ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 
ทราบครับแต่แต่แต่วันนี้คือ
มันหมด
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 อ้าว
หมดอีก
ครับแต่ว่าเราก็แจ้งสิทธิ์ให้ทราบทุกคันนะครับ
ไม่คือคือท่านท่านสารวัตรแจ้งอ่ะถูกต้อง
แล้วพี่ที่จ่ายอยู่ข้างในแล้วครับ
ครับผม
แล้วที่จ่ายเงินอยู่ในครับ
มีจ่ายไปแล้วอ่ะ
จริงๆแล้วพี่ต้องมีใบแจ้งสิทธิ์ไปนะครับ
คือเขายินยอมที่จะชำระค่าปรับ เราเราที่นี่เราไม่บังคับชำระค่าปรับนะพี่แกก็พูดถูกนะ
เพราะว่า ถูกต้องครับ
คือไม่ต้องชำระ
แต่แต่แต่ที่ผมลงมาคือทำไมต้องเรียกเข้ามานี่ในเมื่อตำรวจทุกคนถือใบสั่งทุกคนเลย
เมื่อกี้ เมื่อกี้เยอะมากเลยนะเมื่อกี้เยอะมากเลยนะ
พี่ถามผมครั้งหนึ่งแล้วพี่เคยมาครั้งหนึ่งนะครับ
อ่า
ที่ที่เขาให้เข้ามาเนี่ย เพื่อจุดนี้เราจะได้ตรวจสอบอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับเพื่อสอบถามว่านำหลักฐานมาแสดงได้ไหม ถ้าตรวจสอบว่าที่นั้นเขาแจ้งข้อกล่าวหามันจะมืดนะครับสมมติว่า ไม่ต่อทะเบียนภาษีแบบนี้ เราก็จะถามกันว่า สามารถนำแสดงได้ไหมที่บ้านคุณมีไหมที่ทำแล้วเราไม่ติด
ครับ
นะฮะเขาก็จะถ่ายภาพส่งมาให้กันจะเป็นแบบนี้ มันจะได้ชัดเจนมันก็ช่วยกัดกรองได้อีกอย่างหนึ่ง
อืม ไอ้ไอ้ถ้างั้นถ้างั้นสารวัตรผมขอยกตัวอย่างอันเนี้ย
ครับผม
อันเนี้ยฐานความผิดคืออะไรนะฮะ อันนี้ฐานความผิดที่เขาที่เขาได้รับคืออะไรนะครับ
ต้องเขียนให้เด่นชัดนะพี่นะบางครั้งอ่ะ
ฐานความผิด
เพิ่มเติมครับ
เพิ่มเติมสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับ
คืออะไรพี่เพิ่มเติม
คือคือ
อ่าจะเป็นโคมไฟใช่ไหมครับ
คืออะไร
ที่
นั่นแหละดูรถผมเลยครับ ไฟสี
สีครับผม
ไฟสี
สีแบบไหน สีแบบไหน หกล้อเหรอ หกล้อใช่ครับ
สีตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ้าวไม่รู้อีก
อ่าถ้างั้นถ้างั้นรบรบรบกวนสารวัตรลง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 ในรายละเอียดให้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาน้องเขาปฏิเสธ
ก็บอกใต้ท้องครับ
โอ้ได้ได้ครับได้ครับ
ครับ ถ้าถ้าถ้าเป็นส่วนหนึ่งส่วนใดนี่ก็ขอขอรบกวนลงรายละเอียดหน่อยว่ามันเป็นความผิดส่วนไหนนะครับ
ได้ครับได้ครับ นะแจ้งให้ดูนะ
ครับผม
ก็คือใต้ท้องนี่มันเป็นสีเหลืองนี่
ครับ
แล้วก็ด้านข้างปกติเขาจะให้เป็นสีแดง
ครับ
เอ่อที่เขา ตรงกลางใช้สปอตไลท์เราเป็นสีขาว
อ๋อ ครับ
นะครับ
ไอไอไฟใต้ท้องนี้ใช่ไหม
ใต้ท้องด้วยแล้ว
อ่า
ตรงนี้มันมันเป็นสีแดงไม่ชัดเจนตรงหน้าได้ตรงท้ายได้
ครับ
แต่ตรงกลางนี่มันมันมันไม่ใช่สีแดงไงครับ
อ๋อตรงนี้ต้องเป็นสีแดงไฟข้างๆนี้ใช่ไหม
ครับผมหนึ่งสองสาม
อ่าอันนั้นอ่ะนั่นแหละสารวัตรลงลงให้หน่อยว่าไฟด้านข้างไม่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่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 ยลงให้หน่อย
ใช่ครับ
ครับ
อ่าจริงๆต้องเป็นสีอะไรฮะต้องเป็นสีอะไรฮะ
คือคือ
ต้องเป็นสีแดงชัดเจน
ไม่สีแดง
ต้องเป็นสีแดงสีแดงชัดเจนไม่มีสีขาว
ไม่มี ไม่มีสีขาวปน
อ่ามันต้องเป็นสีแดงอ่า
สีแดงอย่างเดียวครับผม
อันนี้อันนี้ตามกฎหมาย
ครับผม
เพราะเพราะฉะนั้นอ่าผมรบกวนสารวัตรวงเล็บให้หน่อยครับวงเล็บให้หน่อยว่า
ได้ครับได้ครับ
ไฟข้างไม่ไม่สีไม่ถูกต้อง
ครับ ครับผม
นะครับเขาเขาเขาจะได้ไม่ต้องเข้าใจผิดว่ามันมันเป็นการแจ้งข้อกล่าวหาอย่างอื่นไง
ข้างนี่เป็นสีเหลืองนี่
โอเคครับโอเคครับ
อ่า
ไปนี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่านี่ไฟ
คือไม่มีอะไรให้ บังคับให้ติดหรือว่าอนุญาตให้ติด
ไม่มีไม่มีฮะ
นะครับ
อ๋อ
ไม่มีครับถูกต้องถูกต้อง
ครับผม
แล้วตัวนี้ เปิดท้ายบรรทุก
ต้องต้องต้องมีผ้าแดง
เอ่อโคมไฟแสงสีแดงครับผม
ใช่มีโคมไฟสีแดงแล้วก็มีผ้าแดง
ครับผม
จริงๆหกล้อเนี่ยมันยืดได้กี่เมตร
เวลา
เออมันยื่นได้อยู่แล้วพี่แต่
ได้ยื่นยื่น
แต่แต่
แต่ต้องแสดง
อ่าแต่ต้องแต่ต้องแสดงเวลากลางคืนต้องมีโคมไฟสีแดงนะครับ
นะครับ เอามันยื่นปุ๊บ
อันนี้อันนี้เราเราชี้แจงเกี่ยวกับกฎหมายที่มันเกี่ยวข้องกับรถบรรทุกนะครับ อันนี้คือ
พี่แจ็คนำเสนอผมด้วยตัวนี้นะ
ครับ ไม่มีโคมไฟสีแดงเวลากลางคืนแล้วก็ไม่มีผ้าแดงอ่าอันอันนี้คือผิดหนึ่งแล้วนะครับ
ป้ายผ้าแดง โอเคไฟสองป้าย
อ่าอันนี้
ต้องติดโคมไฟแสงสีแดงครับ
ไฟไฟสองป้ายไม่มีอันนี้อันนี้มัน กฎหมายจริงๆมันต้องมีนะครับหนึ่งไฟสองป้าย
หนึ่ง
สองเปิดท้ายเนี่ยต้องต้องมี โคมไฟนะครับต้องมีป้ายแดงคุม
แล้วแล้วแบบนี้อีกอีกกรณีนึงคือ
ครับ
เขาจะห้ามเปิดท้ายบรรทุกโดยเด็ดขาดมันยื่นได้แต่ห้ามเปิดฝาท้าย
เป็นผ้าแดงได้
อ๋อ
ครับ
วานผ้าแดงได้
อ่า
มันยื่นได้ ยื่นได้ สองจุดห้า เมตร
ครับ
แต่แต่ห้ามเปิด
สองเมตรห้าสิบ
ครับผมแต่แต่ห้ามเปิดฝาท้าย
อ่า
ห้ามเปิดโดยเด็ดขาด ห้ามเปิดกระบะท้าย ยื่นยื่นออกมาได้
สองสองเมตรห้าสิบ
สองเมตรห้าสิบแล้วต้องติดธง
ธงแดง
แดงหรือแสงไฟเองเวลากลางคืนเวลากลางคืนครับผม
อืม
ครับชัดเจนเนาะ
อันนี้อันนี้เป็นเป็นข้อกฎหมายสำหรับ
เอาง่าย
สิ่งรถบรรทุกทุกคนนะครับ
ไม่ไม่ต้องพูดกันโดยดูที่โดยผมเลยครับ
เราจะได้ทราบไปพร้อมกัน กรณีที่
ข้อหาเดียวกันไม่เลยสอง
ท่านบรรทุกแล้วก็เปิดท้ายมาเงี้ยนะครับจริงๆแล้วเปิดท้ายเนี่ย
เอาง่าย
ตำรวจไม่จับหรอกนะครับแต่จะจับเกี่ยวกับความปลอดภัยกรณีที่มีการยื่นล้ำออกมาจะต้องมีโคมไฟ
นี่เนาะ พี่นำเสนอให้ผมเลยนะ การใช้รถอะไรเวลากลางคืนแบบนี้นะ วันนี้เอ๊ะ
ต้องใช้โคมไฟ
บ่งบอกเวลาค่ำคืนมันอันตรายนะครับ
วันนี้ถือว่าเรามาช่วยกัน นะเพื่อดูแล
แล้วก็ตามกฎหมายเนี่ยมันจะต้องมีไฟส่องป้ายทะเบียนด้านหลังนะครับ
ถูกต้องอย่างนี้ผมชอบมากเลย
เพื่อ
ที่มา
เพื่อให้
มาได้
เวลาคนที่ขี่รถตามหลังมาจะได้รู้ว่าทะเบียนเนี้ยไฟเนี้ยมันคือทะเบียนอะไรนะครับ นี่อันอันนี้คือกฎหมายเบื้องต้นที่ที่ทุกคนต้องปฏิบัตินะครับ แล้วก็ไอไอไอไฟเนี้ยไฟด้านข้างเนี่ยนะครับไฟด้านข้างเนี่ย จริงอยู่ว่ามันเป็นสีแดงเห็นไหม ข้างบนมีสีแดงแต่ข้างล่างมันเป็นสีขาวนะครับ คือเขาให้มันเป็นสีแดงแล้วก็ไอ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 ไฟข้างล่างเนี้ยไฟข้างล่างเนี้ย เอ่อเนี่ยแหละข้างล่างเนี้ย จริงๆแล้วมันมันก็ ในในกฎหมายในกฎหมาย เขา เขา ไม่ได้บอกว่า ให้ติดไฟนะครับ พอรถรถส่วนใหญ่เห็นไหมรถส่วนใหญ่ที่วิ่งเห็นไหม มันก็ไม่มีเห็นไหมเห็นเห็นไฟข้างๆไหมนะไฟข้างๆก็จะเป็นสีแดงเห็นไหมครับ ไฟข้างๆนั้นก็จะเป็นสีแดงเห็นไหมเนี่ยไอ้ไฟข้างๆเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยไฟข้างๆเนี่ยข้างๆตัวรถเห็นไหมจะเป็นสีแดงอันนี้ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็กลางคืนจะมีไฟสองป้ายทะเบียนเห็นไหมครับ อันนี้คือความผิดชัดเจนนะครับก็อยากให้ทุกคนปฏิบัติตามกฎหมายให้มันถูกต้องนะครับไม่งั้นเราจะไป แย้งเจ้าหน้าที่ไม่ได้นะครับ ถ้าตราบใดที่เรายังละเมิดกฎหมายอยู่ เราจะไปโต้แย้งเราจะเราจะไปเถียงเจ้าหน้าที่ไม่ได้นะครับอันนี้เราไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนทำผิดกฎหมายนะครับแต่อยากให้ทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันเพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจหนึ่งแหละเขามี หน้าที่ในการกวดขันหรือจับกุมผู้กระทำผิด อันนี้คือหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ถ้าเราไม่ได้ทำผิด ยกตัวอย่างนะครับถ้าเราไม่ได้ทำผิดแล้วเจ้าหน้าที่จับอันนี้เราค่อยว่ากันแต่ถ้าเราทำผิดเราอย่าไปแย้งเราอย่าไปเถียง เราต้องยอมรับในสิ่งที่เราทำนะครับผมไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องดื้อกฎหมายไม่ได้บอกทุกคนต้องอย่ายอมรับข้อกล่าวหา กฎหมายเขาออกมาให้ทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันแต่ใครที่ คิดว่าตัวเองอยู่เหนือกฎหมายทำอะไรที่มันเกินกฎหมายกำหนด แล้วจะไปเถียงเจ้าหน้าที่อันนี้เราไม่สนับสนุนนะครับเราผมสนับสนุนให้เจ้าหน้าที่จับเต็มที่สำหรับคนที่ทำผิดกฎหมายนะครับ ฝาก พี่น้องทุกคนแล้วกันสิ่งรถบรรทุกนะครับ เอาสวยเอางามเอาแค่พอเหมาะพอควร อย่าทำอะไรที่มันผิดกฎหมายเพราะเวลาจับมาคุณจะเดือดร้อนนะครับ ตามนี้นะครับ อันนี้สภ.โนนศิลาจริงๆแล้วผมก็ได้ลงมาหลายครั้งแล้วแหละนะครับ โดยเฉพาะ ผู้กองแด ผู้กองแดนี่ไอดอลผมเลยแต่ไม่รู้ว่าวันนี้ท่านมาหรือเปล่า แล้วก็ ส่วนหนึ่งมีเจ้าหน้าที่ท่านหนึ่ง ไม่ได้ติด body camera แต่มายืนปฏิบัติหน้าที่อยู่ อันนี้ถามว่าผิดไหมผิดระเบียบครับ แต่ถ้ามีการตรวจค้นจับกุมแล้วเจ้าหน้าที่ท่านนี้เป็นคนจับตรวจค้นจับกุมแล้วไม่มีกล้อง body camera บันทึกเจ้าหน้าที่คนนี้มีความผิดนะครับ นะครับ ถ้าถ้ามันเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ ก็ตามพรบป้องกันการทรมานและทำให้บุคคลสูญหายนะครับในการตรวจค้นจับกุมจะต้องมีกล้อง body camera บันทึกทุกครั้งนะครับ ไม่มีข้อยกเว้นถ้ากล้องไม่พร้อมห้ามปฏิบัติหน้าที่อันนี้คือคำสั่งผบตรนะครับ ถ้าคำสั่งผบตรไม่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ต้องมีผบตรก็ได้ครับนะครับ เราอยากให้ทุกคนและอยากให้เจ้าหน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่ตรงไปตรงมาโปร่งใสตรวจสอบได้ระเบียบข้อบังคับที่ผบตรกำหนดออกมาหนังสือสั่งการต่างๆอยากให้เจ้าหน้าที่ทุกคนปฏิบัติให้มันถูกต้องพวกผมไม่ได้มีอคติกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพียงแค่อยากให้ตำรวจทุกคน ปฏิบัติตามคำสั่งและระเบียบที่ออกมาอย่างเคร่งครัดเท่านั้นเองนะครับ อ่ะฝาก ทุกคนแล้วกันที่นี่สภ.โนนศิลา ตอนนี้เวลา สี่ทุ่มสิบเอ็ดนาที ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มสิบเอ็ดนาที เรามากับทีมงานสมาคมนักรบด่านเถื่อนแล้วก็ทนายบอสรวมถึงเฮียธงนะครับแล้วก็สมาชิกทุกๆคนพอดีเรามีภารกิจอยู่ที่บ้านป่าเจียงไกรวันพรุ่งนี้เราไม่คิดว่าวันนี้เราจะมาเจอจุดตรวจแบบนี้ การตั้งจุดตรวจมันเป็นเรื่องดีแต่ถ้าเกิดมันตั้งแล้วมันตั้งแล้วมันทำให้ ประชาชนบางคนเดือดร้อนนะครับเดือดร้อนในกรณีนี้คือ เอ่อเรียกตรวจค้นโดยไม่มีเหตุนะครับ อยากเรียกคันไหนก็เรียกถ้าไม่เจอข้อกล่าวหาก็เดินวนรอบรถสองรอบสามรอบแบบนี้มันมันไม่สมควรนะครับมันไม่สมควรนะครับและกรณีที่ตั้งโต๊ะให้ประชาชนเดินเข้าไปข้างในนั้นอ่ะ คือส่วนหนึ่งอ่ะมันเหมือนกับการการให้ประชาชนเข้าไปจ่ายนะครับเพราะเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยมีใบสั่งอยู่ในมืออยู่แล้ว การที่มีใบสั่งอยู่ในมือเนี่ย เจ้าหน้าที่สามารถออกใบสั่งได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นผู้พบเห็นใช่ไหม เรียกรถเข้ามาปุ๊บเจ้าหน้าที่ทุกคนจะเดินเข้าไปพูดคุยเดินเข้าไปตรวจสอบรถที่ถูกแจ้งว่า มีส่วนผิด เขามีอำนาจมีหน้าที่ตรวจสอบอยู่แล้วว่าผิดตรงไหนอะไรตรงไหนเขามีอำนาจหน้าที่อยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องชี้ให้เดินเข้าไปนู่นเพราะตรงนู้นเจ้าหน้าที่ตรงนู้นเขาไม่รู้หรอกว่า รถที่เข้ามาแต่ละคันสภาพมันเป็นยังไงความผิดมันเป็นยังไงลักษณะของการเกิดเหตุมันเป็นยังไงเขาไม่ทราบนะครับ ในเมื่อคุณให้ประชาชนเดินไปนู่นแต่ตัวรถอยู่นี่นะครับ สิ่งที่กระทำผิดคือรถไม่ใช่คนนะครับแต่คนที่คนที่ขับจะต้องรับผิดชอบนั่นก็คือการรับใบสั่งแล้วก็ออกใบสั่งแล้วก็แล้วก็จ่ายตังค์นะครับแต่จริงๆแล้วรถผิดผิดอะไรหนึ่งต่อเติมสองภาษีพรบไม่มีเห็นไหมครับ สามเอ่อรถแต่งสี่บรรทุกยื่นล้ำคือสิ่งเหล่านี้ มันเป็นหน้าที่ของผู้จับกุมที่อยู่ณบริเวณหน้างานนะครับไม่ใช่อยู่โต๊ะนู้นไม่ใช่อยู่ในห้องนู้นนะครับ เพราะท่านไม่รู้ท่านไม่เห็นนะครับ ที่ท่านอธิบายอะผมเข้าใจได้นะครับแต่จริงๆแล้ว คนที่อยู่หน้างานเนี่ยที่ยืนจับออกใบสั่งเนี่ยจะรู้ดีกว่านะครับ นะ ก็โอเคนะครับนำเสนอแบ่งปันกันไป แต่ที่หน้าอันนี้มากที่สุดคือรถคันนี้ เนี่ยรถคันนี้นะครับ ขี่มาจอดอยู่ที่ด่าน ภาษีพรบ วันที่สิบเก้ากันยาหกเจ็ด นี่รถคันนี้ สิบเก้ากันยาหกเจ็ด แต่เมื่อกี้ประชาชนโดนจับ เรื่องไม่ต่อภาษีพรบก็หลายคันอยู่ เมื่อกี้ยิ่งกว่าตลาดนัด รถไม่มีที่จอดเมื่อกี้ จนผมได้มาจอดเกือบนู่นชิดเสาไฟชิดเสาธงเห็นไหม เพราะบริเวณตรงนี้มันไม่มีที่จอดเขาจอดเต็มหมดเลยเรียกทุกคัน เรียกทุกคันที่วิ่งผ่านนะครับ เห็นไหม ทุกคันที่วิ่งผ่านมาเรียกเข้ามาหมดเลย จนกระทั่งแบบเฮ้ย มันเต็มแล้วมันไม่มีที่จอดแล้วก็ยังนู่นวนไปนู่นนู่นเอาไปจอดตรงนู้น นะ ก็ฝากด้วยละกันนะครับ ไม่รู้ว่าผู้กองแดย้ายหรือยังนะครับไม่ว่าผู้ไม่รู้ว่าผู้กองแด อ่าผู้กองที่เป็นไอดอลผมนะ ไม่รู้ว่าท่านยังอยู่ที่สภ.โนนศิลาหรือเปล่านะครับ ถ้าถ้าผู้กองแดยังอยู่สภ.โนนศิลาก็ ฝากความคิดถึงด้วยแล้วกันนะครับผู้กองแด พอดีวันนี้มีโอกาสได้แวะมานะครับ ไม่ได้มาก่อกวนไม่ได้มาหาเรื่องมานำเสนอแล้วก็อยากให้มันเป็นไปตาม ระเบียบข้อบังคับแค่นั้นเองนะครับ นะ จริงๆแล้ว คนผิดมันก็มีนะครับคนที่ ดื้อ จะเอาแต่ตัวเองถูกอย่างเดียวมันก็มีนะครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องมีหน้าที่จับกุมเหมือนกันนะครับแต่บางครั้งบางคราวมันก็ต้องดูด้วยว่าสมเหตุสมผลหรือไม่นะครับ โอเคนะขออนุญาตเดินทางต่อนะครับขอบคุณทุกคนขอบคุณท่านสวัสดีครับ